จังหวัดพระนครศรีอยุธยารับมอบพัดลมและถุงยังชีพจากเจ้าคณะจังหวัดเพื่อสนับสนุนภารกิจในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในโรงพยาบาลสนามค่ะ นายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประธานอำนวยการโรงพยาบาลสนามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รับมอบพัดลมจำนวน หนึ่งร้อย ตัว และถุงยังชีพจำนวน หนึ่งร้อย ชุด จากพระธรรมรัตนมงคล เจ้าคณะจังหวัดเจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงวรวิหาร เพื่อสนับสนุนภารกิจในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ในโรงพยาบาลสนามพระนครศรีอยุธยา และถุงยังชีพจำนวน หนึ่งร้อย ชุด สำหรับมอบให้กับประชาชนที่ได้รับการรักษาหายแล้ว ได้นำกลับไปใช้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากการหยุดพักรักษาตัว และเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสเจริญพระชนมายุ เก้าสิบสี่ พรรษาค่ะ